เพราะ
รถ พี่ชูไป
teacher ใส่ชุดอะไรบอกก่อน
พี่ชูไป
นี่รถสไตล์อะไร นี่แต่งตัวสไตล์อะไรเนี่ย
วันนี้ วันนี้หาหมอหาหมอที่
เอาวันนี้หาหมอ teacher teacher เป็นอะไรหาหมอ
กับเร็ววันนี้
เอาวันนี้กลับเร็วหาหมอ
อันนี้มันไปเร็วๆเลย
ไปไหนอะ
ไปไปหาหมอ
teacher เป็นอะไรอีกอะ
ไป
ไอ teacher ใส่กางเกงก่อนนะ teacher
ไปกันแดงแล้ว
ไหนอะ
วันนี้
ไหนกางเกง teacher อยู่ไหน
นี่
นั่นกางเกงของ teacher เหรอ
ของพี่เชอร์
Today is อะไร
มันนี่นั่ง
บอกก่อน today is today is
เดี๋ยวมามาแล้วพี่พี่ชื่ออะไรนะ อันนี้ก็สวัสดีเรียน
เอา teacher ไปหาหมอก่อนแล้วค่อยมารับนักเรียนนักเรียนนั่งคอยตรงนี้ teacher ไปหาหมอก่อน
Teacher ทำไมนักเรียนเล่นโทรศัพท์เหรอ
หาหมอก่อน
ทำไมนักเรียนเล่นโทรศัพท์
มาหาหมอก่อน